นี่คือเรื่องจริงที่ไม่น่าเกิดขึ้น แต่เกิดขึ้นแล้ว วันนั้นเพื่อนสี่คนเดินเข้าสวนน้ำอย่างมั่นใจ พร้อมภารกิจเดียวคือการพิชิตสไลเดอร์ยักษ์ ทุกอย่างกำลังจะไปได้สวย จนกระทั่งคนหนึ่งในกลุ่มเริ่มทำหน้าไม่ปกติ กูปวดท้องว่ะ ตอนแรกทุกคนก็ขำ คิดว่าแค่ล้อเล่น แต่เขาย้ำ จริงจังนะเว้ย กูไม่มั่นใจเลย และแล้ววินาทีนรกก็มาถึง เขาขึ้นไปยืนอยู่บนจุดสตาร์ท มือจับขอบสไลเดอร์ ก้าวเท้าลงไป แล้วพุ่งตัวลงมาอย่างรวดเร็ว เสียงหัวเราะ เสียงเฮจากเพื่อนๆ ข้างล่างกำลังจะกลายเป็นเสียงกรี๊ด ปัก ใช่ครับ มันเกิดขึ้นแล้ว อึแตกกลางสไลเดอร์ น้ำกระเซ็น กลิ่นมา คนแตกตื่น เขาพยายามรีบไถลลงมาถึงสระด้วยความเร็วแสง แต่เมื่อร่างเขาหลุดออกจากท่อ สิ่งที่ตามมาคือมวลสารแห่งหายนะ ทุกสายตาจ้องมองไปยังสิ่งนั้นที่ลอยตุ๊บป่องอยู่รอบตัวเขา คนในสระเริ่มหงือ เด็กๆ กรี๊ด ผู้ใหญ่ร้อง บางคนถึงขั้นอาเจียน และน้ำจากใสกลายเป็นน้ำตาลคล้ำภายในไม่กี่วินาที เขายืนอยู่ตรงนั้น อับอายปนความงุนงง ในขณะที่ทุกคนหลีกทางให้กับฮีโร่คนใหม่ ผู้พิชิตสไลเดอร์ด้วยพลังพิเศษเฉพาะตัว และนี่คือเหตุผลที่คุณควรเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนเล่นสไลเดอร์